I will turn everything to ash.
ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่พี่คิดว่าแพงที่สุดสำหรับพี่นะครับ มันไม่ต้องเสียเงิน มันไม่ต้องเติมเงินก็จริง แต่ว่าพี่ต้องไปเดินตามแมทย่องต๊อกเก็บปูปัญญาอ่อนกิจกรรมโง่ๆมันดีครับที่มีกิจกรรมที่จะได้รับฮีโร่ฟรีแบบนี้มันดีแล้วครับ แต่ช่วยเห็นใจคนที่มีตังค์นิดนึงนะ เอามาขายให้มันง่ายๆสะดวกบ้างก็ได้ครับ กิจกรรมก็ส่วนกิจกรรมไป แต่มึงดูสิ ดูนี่ พี่เล่นจนตาแดง ลูกตาเนี่ยควักออกมาไปล้างหนึ่งทีละจนมันเป็นแดงแบบเนี้ยเอามาใส่แล้วมันก็แดงแบบเนี้ยเห็นไหม <sighs> ก็อยากจะฝากบอกเจมส์นะครับเอามาขายด้วยนะครับกูเหนื่อยละแต่ไม่เป็นไรครับเพื่อน้องๆเพื่อคลิปที่ดีเพื่อคอนเทนต์ที่สนุกพี่ยอมเหนื่อยมึงดูนี่นะอ๋อเฮ้ยกูจะเปิดแม่งเอ้ยจะเปิดสถิติให้ดูเล่นประมาณ100กว่าแมตช์ประมาณ 1,000 ชั่วโมงกว่าจะได้ตัวนี้มาเดินเก็บปูย่องต๊อกแล้วก็ต้องเล่นไปด้วย แต่มันก็คุ้มค่าครับเพราะตัวนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะโกงนะครับสร้างความเสียหายได้ค่อนข้างมากแล้วก็เป็นวงกว้างแล้วก็ไกลแล้วก็โกง ulti โคตรไกลแล้วก็ skill การลมนี่ค่อนข้างดีดีมากเลยนะครับวิ่งเร็วสามารถผลักศัตรูได้ด้วยมันครบเครื่องมากเลยตัวนี้เอาจริงนะส่วนพลังแฝงที่พี่ใช้ก็ตามนี้ครับมั่วๆแล้วก็ item ก็จะเป็นเน้นแรงไปเลยนะครับจอเวทแล้วก็ปั๊บปั๊บแรงๆไปเลยนะครับแล้วก็ rune ก็จะเป็นจอกอเวทนะครับเวททั่วไปเลยคือมันแรงมากเว้ยทุกคนโกงมากๆตัวเนี้ยเดินเกมได้โคตรเร็วมี damage ตั้งแต่ต้นเกมท้ายเกมกลางคือกะได้หมดอะคือโกงอะกูไม่รู้จะพูดยังไงสรรหาครับไหนอะคือมึงต้อง nerf นะ GM คือมันโกงมากครับตัวนี้บอกตรงเลยโคตรโกงใครที่จะเติมเกมออนไลน์นะครับเว็บนี้เลยนะครับมีทั้ง Free Fire และ ROV นะครับใครอยากเติมก็ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับนี่ครับไอปูนี่เลยเนี่ยที่กูต้องเก็บเนี่ยโอ้โหเก็บมา3-4 วันกว่าจะได้รีวิวตัวเนี้ยแม่งโคตรเหนื่อยเลยก็สื่อให้รู้ว่าพี่ทุ่มเทแค่ไหนเพื่อน้องๆนะครับก็อย่าลืมกดไลค์สบายคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าอยากดูตัวอะไรพี่ก็อ่านคอมเมนต์แล้วก็มีคนพิมพ์ว่าไอ้พี่อยากดูตัวใหม่ว่าโอ้โหแม่งงานหยาบเหลือเกินโอ้โหเจอคู่ปรับว่ะ แล้วมึงคิดว่ามึงเก่ากว่ากูเหรอ มาดิ วัดปะล่ะ เฮ้ยเลนกลางหาย เลนกลางหายนะ เนี่ยอยู่นี่อยู่นี่เอาดิ จะตายจะตายแล้วโดนกู เนี่ยแม่งโคตรโกงคือแบบโกงเกินว่าทุกคนน่าจะไม่ได้เห็นตัวนี้ในโหมดแรงนะครับเพราะมันโกงมากมากแบบถึงขั้นมากถึงมากที่สุดไอ้เหี้ยมันจะพูดความไหนว่าโกงโคตรจะโกงโคตรจะแรงโคตรจะไกล เนี่ยมึงดูเลย เนี่ยมึงดูดิตายเลยเนี่ยไอ้เวนไอ้นี่ก็ตายตาม เฮ้ยไม่ใช่ละ ไอ้ โกงเจอโกงว่ะโอ้ตัวมันโกงอะครับน้องไม่เลยฆ่าพี่ได้ปกติ timing พี่เข้ามาครึ่งป้อมอย่างนั้นอะพี่รอดครับ แม่งตัวมันโกงเฮียใครใช้ตัวนี้แม่งบอกเลยโคตรกระจอกใช้ตัวนี้ฆ่ากูอะโคตรกระจอกแม่งโกงกูบอกเลยเนี่ยคุณต้องเก็บปูแบบนั้นเก็บมึงดูเนี่ยคุณต้องเก็บ <laughs> เล่นไปเลยเก็บไปด้วยดูต้นเกมแม่งยังแบบ damage โคตรแรงอะท้ายเกมก็แรงกลางคือแรงหมดอะคือแบบผมว่าต้องปรับเลยนะครับตัวเนี้ยมันโกงมากเลยอะเพื่อนเราหน่อยเคลียร์คลิปอยู่กำลังไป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  มาละจ้า สวยตาย แล้วดูอติ ตายมึงดูมันโกงแค่ไหนมึงดู ไล่เวนนี้ตายตาม สวยไอเวนนั่นรัดกูไม่เป็นไรดูดิมันโกงแค่ไหนทุกคนตัวแม่งโคตรจะโกงอ่ะกูจะฟ้อง GM โกงเกินไม่เคยเจอตัวส้นตีนเลยที่โกงขนาดนี้มาก่อนเลยมึงดูนะ ดูนะ ตาย เฮ้ยเฮีย โอ้โหไอ้นี่ก็โกงมึงเป็นไปได้ครับดึงกูไประยะไกล100 เมตรขนาดนั้น
เฮ้ยเฮีย
มันไม่มีตัวไหนหรอกไอ้นี่ก็โกงเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยปรับด่วนปรับให้มันดึงได้แบบแค่แบบคืบเดียวพออ่ะ <laughs> carry ใช้ชีวิตลำบากแล้วไหมทุกวันเนี่ยปรับด่วนเลยครับตอนนี้กูเริ่มกูติดเล่นกันมาแล้วจริงจังเลยอะคือทุกคนดู ulti มันดิโคตรโกงเลยนะเว้ยแล้วมันทำให้เราเห็นแบบระยะศัตรูได้ค่อนกว้างเลยดิเห็นหมดเลยเกิดอะไรขึ้นน่ะดูดิ ไลเวนนี้ตาย ตาย ไอสัตว์บัดซบนี่ตาย มึงมามึงเคยฆ่ากูใช่ไหมมึงมาเดี๋ยวกูมาเวนหนีไอสัตว์กระจอก โคตรโกงเลยแม่ง นี่ขนาดยังขอยังไม่ค่อยฟูเนี่ยไอรีวะ คิดว่ากูไหวปะไอรีอะคิดว่ากูไหวไหมกูมั่นใจกูไหว แล้วกูเปิด โอ้โห ให้เดาไหมกูว่ามัน warp นี้3 2 1โอ้ไม่ warp ว่ะแม่งฉลาดมึงรู้กึ่นมึงรู้กึ่น เอามึงดิ ตาย ไอ้นี่ตัวมันดึงกู คือถ้ายิ่งปลาโดนจุดศูนย์กลางมันจะยิ่งแรงนะครับจะยิ่งสร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับ ดูนะ โคตรแรงแม่งแทงนี่หวั่นนะหวั่นนะกูบอกเลยสร้างความเสียหายเพิ่มเท่าไหร่วะประมาณ100 กว่านะครับประมาณ 30% เลย
I am Black Magic's
เฮ้ยเอาดิมันจะตายอยู่แล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
Skills of a genius.
ทำอะไรกูไว้ตายซะรู้สึกว่าเวลาเรา skill โดนมันจะทำให้เราเพิ่ม stack ของเราด้วยนะทำให้เราปาลูกบอลได้เยอะขึ้นมั้งนะผมอันนี้ผมไม่แน่ใจผมสังเกตเฉยๆไม่ว่าที่เราปาแบบได้หลายตัวเงี้ย ว่าไงจ้าแม่สาวน้อยว่าไงตายน่ะโอ้ยเฮ้ยไอรีมาไอรีมา เพื่อนสั่งถอยว่ะแต่กู
You think I'd be interested in something small like this? Let me see.
ปาไม่โดนเลยวะ โอ้โหลาดกูทำไมวะไอ้ควายเอ้ยกูจะเกิดอยู่ละเฮ้ยมันจะดึงกู แทงที่กูชอบเลย ไอตัวแข็งๆเนี่ยกูจะทุบให้บางเลย ทนไว้ทนไว้สกัดทนไว้ต่อยมึงจะรัดกูแต่กูรักมึง กูมาช่วยมึงละเพื่อน ตาย ดูความโกงเอาละกัน ปาไปปาไปปาไป ปาไป เฮ้ยกูโดนคืน เฮ้ยเวนน่าจะตายน่ะ ตาย โคตรโกงเลย สกิล โกงจนน้ำตากูจะไหลจนกูจะร้องไห้แล้วเนี่ยถือว่าคุ้มครับที่กูเล่นจนลูกตากูจะบอดไปข้างนั้นน่ะตาแดงก่ำอยู่7 คิวแล้วอ่ะเนี่ยเราก็เดินเกมเรื่อยๆเลยครับเพื่อนไปไหนเราไปนั่น เอาเลยเพื่อนไหวอยู่ละ กูเสียวมันดึงว่ะต่อยก่อน เฮ้ยเพื่อนโดน ตาย เฮ้ย skill 2ก็แรงเหมือนนี่ว่ะ
Flames.
อ๋อสร้างความเสียหาย150รวมๆแล้วมัน500เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยน้องไอ้หนุ่มโอ้ย no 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 เริ่มเยอะไปละ ปลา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  หูเกือบตายนะไอ้นั่นน่ะ ถ้ามึงช็อกโดนนะมันตายหมดแล้วน่ะ ไอ้เวนน่าจะตายวะ ดักดักครับดักข้างบนไปบน support กูหน่อยเพื่อนคนหนึ่ง
I am Black Magic's heir.
วันนี้โดนกูแล้วเนี่ย วิ่งนี้โดนเนี่ยมึงอ่ะ ตายสวย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยสวย หลบได้
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
รอ support เพื่อนไกลๆครับเพราะเราจะตายอยู่แล้ว แล้วกลัวอะไรล่ะเอาดิกลัวที่ไหนอะกูกลัวที่ไหนอะเอาดิกลัวที่ไหนอะเอาดิ เอาดิเพื่อนเอาดิ ต้องกลัวละ โอเคเพื่อนรอดสวย โคตรโกงเลยแม่ง แล้วเคลียร์ creep อย่างไว
Lorion gave me his strength. The only one who can inherit his will is me.
แล้วของเริ่มเข้ามือแล้วแม่งโคตรโกงตัวเนี้ยอยากได้ buff นี้ว่ะกูจะตายอ่ะขอได้ปะ โอ้ไม่ได้แม่ง
The only one who can inherit his will is me.
ข้างล่างโดน ว่ะ เฮ้ยนี่จะตายเนี่ย
Black magic's flames.
เฮ้ย
An enemy has been defeated.
เฮ้ยมันตามกูทำไมวะน่ะ มึงแค้นอะไรปะเนี่ยเฮ้ยเพื่อน โอ้ตายหมดเลย โคตรแรง แรงจัด มันตีโคตรแรงอ่ะทุกคน แต่นั่นมันได้นะไอ้นั่นอ่ะ ผมทำ damage ทำไมนะมันก็ ulti ซ้ำ
Lorion gave me his strength.
เฮ้ย
The only one who can inherit his will.
โหดูเกือบครึ่งหลอดแม่งโกงเกิน
I'm just a child.
เฮ้ยดิ เฮ้ย
Flames have to say.
โอ้โหเกือบตายแม่ง ตายหนึ่งเพื่อน มันจะเอากูผลัก แล้วปลาต่อ
Become ash for the flame.
ช่วยกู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 กูจะตายอยู่แล้ว
Look at me! The black magic.
โอ้แม่งอด carry ฝั่งเรายังเกิดอ่ะเกิดเพราะใครครับใครเป็นคนทำ damage ตอบน้องๆพิมพ์คอมเมนต์ต้องเพราะกูอยู่ละกูปู damage ให้ขนาดนั้นที่มันจะแย่ง MVP พี่หรือเปล่ามัน10 kill เท่าพี่เลยตายสุดแน่น่ะเออชิบหายแล้วโดน แย่งซีนว่ะทุกคน
Lorion gave me his strength. The only one who can inherit his will is me.
มันลาดพี่ไปหมดเลยอ่ะ ลาดไปหลายตัวมากเลยอ่ะ คือพี่ทำ damage อย่างดีแม่งลาดช็อตสุดท้ายตลอดเลยอ่ะ
I'm just a child.
ไม่เอาข้างบนนี้มันมาเล่นตัวเหมือนกู
See what my
เอามันดีมันเล่นตัวเหมือนกูน่ะเอาดิ สวยบ้าน เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยกูจะโดนดึงอีกแล้วแม่งเอ้ย กูแบกอยู่กูแบกอยู่กูอยู่เบื้องหลังกูอยู่เบื้องหลังสงครามกูอยู่เบื้องหลังสงคราม ตายหนึ่ง โอ้โหแรงไอ้เชี่ย
An enemy has been defeated.
อ๋อจะตายนะไอ้สัตว์จะตายน่ะตายปะวะเอาตายติดพิษตายอะไรวะ
Burn! Burn!
เฮ้ย
Ash for the flame!
มันติดพิษตายเฉยเลยอะไรวะ item ผมเหรอ item อะไรอะ item อะไรวะ item เผาเหรอกูไม่มี item เผานี่มันเผาได้ไงวะก็กูงงว่ะหรือว่า skill มันติดพิษโดดงี้ โดดงี้เป้านี้นะครับ ตายน่ะ โอ้ยเกือบตายเฮ้ยกูเนี่ยจะตาย
Your team has destroyed a tower. I got this!
เอาแม่งปากวอดอีก โอ้ดีข้างบนน่ะ
I am Black Magic's heir.
นั่นมันจะดึงกูอีกแล้ว เลือดไหลเป็นน้ำ ผมไม่น่าตายปล่อยไปเปิด skill เหมือนฝั่งมันจะจ้องไอ้นี่ผมเลยเฮ้ยเอาดิ มาแล้วเอาหน่อย
An ally has been defeated.
เฮ้ยเฮ้ยกูจะตายสัตว์ หิวเกิน
You think I'd be interested in something small?
กลับดีกว่า
Let me see.
แล้ว skill 2วิ่งโคตรเร็วอ่ะ 80% อ่ะแบบบรึบเลยอ่ะไปก่อนละกันไม่มีกูเละน่ะเละบอกแล้วไม่มีกูเละ
Your team has destroyed an ally has been
โอ้เพื่อนเรามึงเปิดเลยเหรอเฮ้ย
The Black Magic Genius!
เฮ้ยมึงเกินรอกูหน่อยดิ เอาดีน่ะ ไหวน่ะ สวย
An enemy has been defeated.
มันมาถึงมือกู เฮียมันไส้ว่ะมันชอบเอากู มันชอบดึงผมอะครับไอตัวนั้นอะ มันไส้มากเลย เฮ้ยแล้วมันมาแล้วนะ เฮ้ยแล้วเพื่อนกูเปิดแล้วกูรออะไรล่ะกูก็ตามดิ
Black Magic Genius!
ตายไหม โอ้ไม่ตายแข่ง ตัวแท้ง ทาร่ามีกันเวท1ชิ้น
I am Black Magic's heir.
โอ้แครี่แหลมโพดสวย มีโคตรแรงเลยนะเพื่อนเราอะ เฮ้ยโอ้ยเสียวไส้เลยแม่งมาดิไม่มีดึงแล้วโดนกูนะ
Lorion gave me strength.
ไม่มีดึงแล้วโดนกูนะกูบอกเลยนะ
Inherit his will is me.
มาดิสัตว์ เฮ้ย
Power. Surging power.
หวัดดีฮัลโหลทาร่าบัมบัมบัมเฮ้ย กูตายเฮีย โอเครอดกูตกใจอะไรนะมันนะไอ้เพื่อนกูกลับไปช่วยเลือดน้อยแต่ร้อยเปอร์เขาได้ยินเปล่าเลือดน้อยแต่ร้อยเปอร์เพื่อน แล้วกูมาแล้ว แล้วกูปาต่อ ไอ้ลิจะล้วงกูบัดซบ
An enemy has been defeated.
สวยเพื่อนโอ้แล้วมันแย่งซีนพี่มัน16 kill แล้วว่ะโอ้อะไรอ่ะพี่โอ้พี่ช่วยเพื่อนตั้งเยอะไม่โอ้โหพี่ไม่ได้ฆ่าเลยอ่ะนั่นมันยิงไม่หยุดไอเวนมันยิงไม่หยุดเลย
I am Black Magic's heir.
ตอนนั้นมัน อะไรมันเกิดอะไรขนาดนั้นมันอะ มับอันติทิ้ง โห ก็ นะครับตามสภาพเลยโกงจัดขอได้ MVP เหอะกูซีเรียสมากเลยเนี่ยกูไม่เคยได้แบบเป็นโหลเป็นรองใครเลยกูต้องโดดเด่นตลอดในสายตาคนอื่น MVP ของกูไหม ไอ้ที่คิวไปกระลาดกูเท่านั้นแหละปัญญาอ่อนแล้วจะมาทำมาฟอร์มเกิดฟอร์มแอคว่าแบบตัวเองแบกทีมดูด้วยครับใครเป็น MVP ไอเอ้ยดูด้วยครับน้องเอ้ยความเสียหาย36น้อยนะเนี่ยปกติก็จะสร้างความเสียหายประมาณ 50% นะครับใน teamfight อ่ะโหแม่งโกงจัดตัวเนี้ย 11.1 หูเกือบมันเกือบแย่ง MVP พี่น่ะดีที่ว่ามันไอช่วยเหลือน้อยไปหน่อย ผมน่าจะเข้า teamfight ได้ค่อนข้างบ่อยมากเลยโอ้ 66% ถือว่าสูงมากนะคือแบบถ้าทุก fight อ่ะในสงครามอ่ะจะมีพี่เป็นคนเปิดเสมอ และจะเป็นคนสุดท้ายที่ออกมาโคตรหล่อ <laughs> ความจริงไม่ได้เอาหรอกตายตั้งแต่ต้นเกมแล้วก็จบแล้วนะครับตัวนี้บอกเลยนะครับว่าน่าจะต้องโดนปรับแน่นอนวิธีแก้ทางก็น่าจะต้องวิ่งสวนนะครับถ้ามันปาแล้วก็วิ่งสวนวิ่งหลบได้แต่ <laughs> เวลา teamfight มันคงไม่มีใครมาหลบอยู่หรอกแม่งโกงมากสร้างความเสียหายโคตรกว้างโคตรแรงกันติโคตรไกลหนีก็เก่งหนีก็เร็วผลักศัตรูก็ได้โอ้โหแม่งตัวนี้มันควรจะแบบขายอะบอกเลยแต่แม่ง GM มาแจกฟรีครับก็ถือว่าดีมากนะครับแต่ว่าแลกมากับดวงตาของกูเนี่ยแดงพัดเลยก็ลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับพี่ก็จะทำ ROV ต่อไปนะเพราะว่าทุกคนชอบมากเลยโอเคพี่ก็จะทำไปเรื่อยๆเลยนะครับถ้าอยากเห็นพี่เล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เราเจอกันครับบ๊ายบาย
Perfect shot กูมาแรงอยู่กันเป็น fam ยิงหัวมึงแตก bang bang PS กูมาแรงออนเธอจะแรงอยู่กันเป็นแบบ gang gang กูอยู่กันแบบเป็นครอบครัวพวกกูจริงจังกว่าคนรอบๆตัวเพื่อนในความจริงไม่หมดและมืดมัวแต่ PS กูสุขสันต์กันแบบเป็นครอบ